ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเปิดใจคุยกันค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้พิเศษมากๆทีเดียวเพราะว่าแขกรับเชิญของเรานะคะ เป็นดารานักแสดงที่มีฝีไม้ลายมือชั้นแนวหน้าคนหนึ่งของเมืองไทยทีเดียว แล้วก็จะมาให้เกียรติที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์พระพรความรักของพระเจ้ากับเราในวันนี้ด้วยค่ะ ขอต้อนรับคุณดิลกทองวัฒนานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่หมูนะคะ
เรียกพี่หมูดีกว่า
ค่ะออมทราบว่าพี่หมูและครอบครัวนะคะ ตอนนี้มาเป็นคริสเตียนแล้วออมเชื่อว่าคุณผู้ชม แล้วก็รวมทั้งตัวออมเองด้วย ก็อยากจะทราบว่าพี่หมูได้มาพบกับพระเจ้าอย่างไร ก็อยากจะขอพี่หมูที่จะแบ่งปันประสบการณ์ตรงนี้กับเราค่ะ
มีความเชื่อส่วนตัวนะฮะผ่านพระพรของพระองค์เนี่ยเราเชื่อว่า มนุษย์เนี่ยมีความโลภ มีความกลัว มีความกังวล มีความโกรธอะไรอย่างฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า เราไม่อาศัยพระพรของพระองค์เนี่ย มาปกคุมชีวิตของเราเนี่ย เราไม่เชื่อในความเข้มแข็งของมนุษย์ ว่าเราจะเอาชนะมันได้ตลอด
อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้พี่หมูได้มีโอกาสได้เปิดใจ แล้วก็สัมผัสถึงความรักของพระเจ้า แล้วก็นำพาครอบครัวมารู้จักกับพระเจ้าด้วยใช่ไหมคะนั่นคือจุดเริ่มต้น แล้วก็คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะ ทางรายการของเราได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง exit หรือทางออกนะคะ ก็อย่างที่พระเยซูนะคะได้ตรัสไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 13 ถึง 14 กล่าวว่า จงเข้าไปทางประตูแคบ เพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างซึ่งนำไปถึงความพินาศและคนที่เข้าไปทางนั้นมีมาก เพราะว่าประตูซึ่งนำไปถึงชีวิตนั้นก็คับ และทางก็แคบ ผู้ที่หาพบก็มีน้อย นะคะ เพราะว่าประตูที่นำไปถึงชีวิตนั้นก็คับแล้วทางก็แคบออมก็อยากจะทราบว่าทำไมพี่หมูและครอบครัวถึงตัดสินใจเลือกที่จะเดินทางที่แคบนี้ค่ะ
พระธรรมมัทธิวข้อนี้เนี่ยได้มีโอกาสคุยกับลูก
ค่ะ
นะครับก่อนหน้าที่รายการนี้จะเชิญ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเส้นทางที่เราเลือกเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของพวกเรา ทางคับหรือทางแคบเนี่ยนะครับคือเราเองก็ต้องอยู่กับกระแสนะครับกระแสของโลกนะครับ ถ้าหากว่าจะให้เป็นรูปธรรมเนี่ยง่ายๆเลย เขาบอกว่ามันมีเว็บเพจที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์เนี่ยนะครับเว็บเพจที่เกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั่วโลกเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ400 ล้านหน้า
อืมไม่น้อยเลยทีเดียว
ในประเทศไทยนั้นมีอยู่ประมาณ 1.3 ล้านหน้า และใน 1.3 ล้านหน้านี้เราไม่สามารถจะแยกแยะได้เลยว่าอันไหนดี
ได้ค่ะ อันไหนไม่ดี
เหมาะสมหรือว่าไม่เหมาะสม
ค่ะ
กว้างมากมันเปิดโอกาสมากเพราะว่ากระแสบริโภคนิยมกระแสวัตถุนิยมมันดึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พระคัมภีร์เนี่ย ความกว้างของพระคัมภีร์เนี่ยนะหนาสักนิดนะครับแล้วก็
ค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกับเว็บเพจแล้วเนี่ยพระคัมภีร์มีอยู่ประมาณ 1,700 กว่าหน้า
ค่ะ น้อยกว่าจำนวนเว็บนั้นมากมายทีเดียว
ทางแคบ
ค่ะ
นะครับมนุษย์นั้นจะละเลยมนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะละเลยนะครับ อาจจะเรียกว่าเวลาเราคุยถึงเรื่องศาสนา คุยถึงเรื่องความดีความชั่วเนี่ยมันเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่มนุษย์ไม่ชอบคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
เธอทำความดีล่าสุดเมื่อไหร่ เธอทำความไม่ดีล่าสุดเมื่อไหร่มนุษย์จะไม่อัปเดตกันในเรื่องแบบนี้ อาจจะได้ว่าถ้าคุยถึงเรื่องศาสนาคุยถึงเรื่องความดีคุยถึงประตูที่แคบ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ให้วัตถุวันนี้เนี่ยในฐานะของลูกของพระเจ้า ลูกของพ่อแม่ในชีวิตจริงๆแล้วพี่ก็ยังมีสถานะของความเป็นพ่อ ของลูกในครอบครัวของพี่ นอกเหนือจากการให้การศึกษา นอกเหนือจากการให้เลี้ยงดูผ่านสมอง ผ่านปัญญาของพี่แล้วเนี่ย มันคงไม่เพียงพอที่ลูกของพี่เนี่ยจะเอาชนะต่อกระแสความโลภกระแสของโลกกระแสของวัตถุนิยมนะครับที่พร้อมจะชักนำลูกชักนำคนในสังคมเนี่ยให้ออกไปสู่สิ่งที่ผิด นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พี่จึงฝากชีวิต นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่อยู่ เราก็ยังฝากชีวิตของลูกนะครับให้ลูกอยู่ภายใต้การนำของพระองค์ เราเชื่อว่า มันอยู่เหนือคำว่าเหตุผล มันอยู่ในโลกของความจริง เชื่ออย่างนั้น
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็คงจะทราบแล้วนะคะว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้คุณหมูนะคะและครอบครัวได้ตัดสินใจที่จะเลือกเดินทางที่ว่าคับแคบนั้นนะคะวันนี้ทางรายการของเราต้องขอขอบคุณพี่หมูมากๆที่ได้ให้เกียรติกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับพระเจ้าอวยพรครับ
พระเจ้าอวยพรนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้ไปพบกับช่วงเติมใจให้กันค่ะ